อันนี้คือแป้งทำ
แป้งทำลอดช่อง
ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เอาแป้งใส่กระบอกนะคะ
ใส่กระบอกครับ จะทำทับทิมกรอบก่อนอันนี้เป็นทับทิมกรอบนะครับน้ำเดือดพอดี เราจะ
ใส่ลงไปแล้วนะคะทับทิมกรอบ
กรอบนะครับ มาดูลอดช่อง
แล้วมันก็จะค่อยๆสุกค่อยๆลอยขึ้นมา
ใช่ครับ
เม็ดสมบูรณ์ก็จะเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะ
นี่คือลอดช่องนะครับ
ส่วนอันนี้คือลอดช่อง
เวลามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะครับแป๊บนึง ทำสดๆเส้นจะเหนียวอร่อยอย่างเงี้ยพอมันสุกแล้วมันจะลอย
คือร้านนี้ทำไปขายไปร้านธิดา
ธนิดาครับ พระ
พระนิดา
ธนิดา ธนิดาแล้วก็
อันนี้ก็จะทำไปขายไป ค่ะ
ทานลอดช่องสดๆกันนะครับ